สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Live ของเอมัสนะคะ วันนี้โหอากาศแจ่มใสมากเลยนะคะ ตอนนี้ชนยืนอยู่ที่หน้าบ้านของเอมัสบ่อวินนะคะ หลังนี้จะบอกว่าได้ built-in ทั้งหลังเลย แล้วก็เห็นไหมคะว่ามีต้นไม้ให้ด้วยนะคะ จะบอกว่าอันนี้คือทุกคนได้แบบนี้ไปเลยนะ เดี๋ยวตามชนมาดูว่าจะได้อะไรไปบ้างจ้า ไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะคะอ่ะเข้ามาทางหน้าบ้านเลยนะคะ ตรงนี้หน้าบ้านนะคะจะกว้างทั้งหมด 5 เมตรนะ แล้วก็สามารถจอดรถใหญ่ได้ 1 คัน รถมอเตอร์ไซค์ได้ 1-2 คันเลยนะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านข้างก็จะมีสวนให้ด้วยค่ะทุกคน อย่างที่บอกนะคะว่ามีต้นไม้ให้ด้วยนะ คือลงทางโครงการลงต้นไม้ไว้ให้ด้วยนะคะ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ 2 ต้น แล้วก็มีต้นไม้เห็นไหมมีต้นโมกด้วย รอบรั้วเลยนะคะ ก็คือสวยงามมาก อันนี้คือปลูกไว้แล้วนะคะ เหลือพื้นที่หญ้าหรือว่าอะไรเงี้ยทุกคนจะไปต่อเติมเพิ่มแบบปลูกอะไรเพิ่มก็นะตามแต่ทุกคนเลยนะคะ สามารถพื้นที่เหลือๆเนี่ยสามารถปลูกอะไรได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็เอมัสบ่อวินแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่หลังวัดห้วยปราบทุกคนสามารถเข้าทางวัดห้วยปราบก็ได้ หรือว่าเข้าทาง Eastern Seaboard ก็ได้นะคะ แล้วก็ยังติดกับห้างสรรพสินค้านะคะว่าไม่ว่าจะเป็นโลตัส มีแมคโครนะคะ มีโรบินสันด้วยใกล้ๆประมาณ 10 นาที ไม่ถึง 10 นาทีก็ถึงแล้ว แล้วก็มีบิ๊กซีค่ะที่กำลังจะขึ้นใหม่ตรงเส้นสะพาน4นะคะ ก็ไม่ไกลจากเอมัสบ่อวินนะคะ ก็คือ พื้นที่เนี่ยติดกับ ห้างสรรพสินค้าแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมากเลยนะคะ แล้วก็ยังมีแบบว่าติดกับนิคมนะคะอมตะนิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดสามารถเดินทางไปทำงานได้แบบสบายๆเลยนะทุกคน เข้ามาทางด้านในนะคะ กระจกนี่เป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะ บานยาวเลย อันนี้ใครที่สามารถแบบจะย้ายบ้านใหม่ๆสามารถเอาแบบที่นอนหรือว่าตู้อะไรเงี้ยเข้าแบบสะดวกมากนะคะ เพราะว่าสูงมากๆเลยนะคะสำหรับหน้าต่างบานนี้ เข้ามาด้านในบ้านนะคะ ก็จะเห็นว่าบ้านเนี่ยมีความโปร่งมากๆเลย เพราะว่าฝ้าเนี่ยสูงเกือบ 3 เมตรเลยนะทุกคน แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ มีม่านให้ฟรีเลย ก็คือหลังเนี้ย built-in ให้พร้อมเลย แล้วก็ฟรีม่านด้วยนะคะ แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยมีฟรีแอร์ด้วยนะ 1 ตัว ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นชั้นวางทีวีนะคะ มีกระจกให้ด้วยก็คือเพิ่มความแบบว่าหรูหรามากให้กับบ้านนะคะ แล้วก็ดูบ้านเนี่ยมีพื้นที่กว้างไปอีก เพราะว่าเป็นกระจกเนาะ ทุกคนก็สามารถนำทีวีมาวางได้นะคะ มีปลั๊กมีสายเสียบเคเบิลให้พร้อมเลย นะคะ ต่อมาทางด้านหลังบ้านมาหน่อยนะคะ ก็จะฟรีเป็นโต๊ะทานข้าวให้ด้วยทุกคน แล้วก็มีเป็นฟรีเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ ตรงนู้นด้วย อ๋อโอเค แล้วก็ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นกระจกเขียวตัดแสงเหมือนเดิมก็คือกระจกเขียวตัดแสงทั้งหลังเลยนะคะ ตรงโต๊ะทานข้าวก็จะเป็นกระจกเขียวตัดแสงบานยาวด้วยทุกคน ก็คือแสงเข้าแบบว่าทางรอบบ้านเลยนะคะ แต่ว่าบ้านเนี่ยไม่ร้อนเลย เพราะว่ากระจกมันตัดแสงได้มากเลย และที่สำคัญไม่ได้ตัดแสงเดียวก็คือตัดเสียงรบกวนด้วยนะคะ เวลาปิดบ้านเนี่ยมันตัดเสียงภายนอกได้พอสมควรเลยนะคะ ตอนนี้ใครมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ทางหลังบ้านลืมบอกเลยก็จะมีเป็นโซนซักล้างให้ด้วยนะคะ พื้นที่เหลือๆเลยก็สามารถนำพวกเครื่องซักผ้าราวตากผ้าไปทางลานซักล้างด้านหลังได้นะคะ หรือใครจะต่อเติมเป็นครัวไทยด้านหลังได้เหมือนกันนะคะ พื้นที่กว้างมากๆก็คือติดกับ ครัวเลยด้านนอกเนาะด้านหลังก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ อย่างที่บอก ตรงนี้ก็สามารถแบบนำมาเสิร์ฟอาหารตรงนี้ได้ทำกับข้าวด้านนู้นนะคะ คุณแม่บ้านเนาะ สวยงามมากอันเนี้ยก็คือแข็งแรงมาก built-in มาคือทุกอย่างอ่ะคือคิดมาแล้วไงเพราะว่าแบบมันเข้ากันหมดเลยทั้งหลังนะคะ ก็คือทำให้บ้านหลังนี้มันสวยงามมาก โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเอาอะไรมาอยู่เลยก็คือขนกระเป๋ามาใบเดียวเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ของใช้นะคะ แต่ว่าที่เหลือเฟอร์นิเจอร์คือฟรีหมดเลยฟรีแอร์ด้วยที่สำคัญนะคะ แล้วก็ด้านใต้บันไดนะคะ ก็จะมีเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำเล็กเนาะ สุขภัณฑ์นะคะของห้องน้ำโครงนี้จะใช้ของเคนซ่านะคะ ก็มีความแข็งแรงทนทานมาก แล้วก็สวยงามมากนะคะ ด้านล่างนะคะ ห้องโถงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ฟรีม่านให้ด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะคะ ม่านเนี่ยคือคุ้มมากๆเลยไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันค่ะ ด้านบนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นช่องแสงธรรมชาตินะทุกคน ซึ่งมันช่วยประหยัดพลังงานไปได้มากเลยนะคะ ในตอนกลางวัน นะคะ แล้วก็ บันไดนะคะ ก็จะเป็นบันไดคอนกรีตเสริมเหล็กด้วยเนาะ ปู top ด้วยไม้จริงนะคะ สีของโครงนี้จะเป็นไม้ออกเข้มๆหน่อย เพราะว่าจะลิงก์กับพื้นลามิเนตด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันค่ะ ก็นะคะ พื้นลามิเนตด้านนี้นะคะ อย่างที่ชนบอกเห็นไหมว่ามันไม่มีแบบว่า พื้นยาแนวให้ทุกคนแบบกวนใจเลยเวลาทำความสะอาดอะไรเงี้ย ฝุ่นมันจะเข้าไปได้ยาก แล้วก็เวลาที่มันสกปรกเลอะเทอะทำอะไรหกเนี่ย มันเช็ดได้ง่ายมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โครงนี้มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำก็จะมี 1 ห้องนอนใหญ่เนาะแล้วก็ 2 ห้องนอนเล็ก เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนไหนก่อนดี <laughs> ไปดูห้องนอนใหญ่กันเลยดีกว่าไป ห้องนอนใหญ่นี่อยากจะแบบ represent มากก็คือสวยมากทุกคน ใครได้ไปก็คือคุ้มมากนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ ก็คืออย่างแรกที่ได้ก็คือแอร์เลยนะคะ ไม่ต้องติดเพิ่มเนาะ แล้วก็มีเป็น built-in ตรงนี้ให้นะคะ ด้าน bedroom ก็คือมีเตียงให้เนาะ สามารถเอาที่นอนมาวางได้เลยนะคะ อันนี้ก็ประมาณ 5-6 ฟุตวางได้ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะมีเป็นที่วางโทรศัพท์ วางชั้นหนังสืออะไรเงี้ยเนาะ มีปลั๊กให้ด้วยนะคะ พร้อมทั้งสองฝั่งเลย ไม่ต้องแย่งกันนะคะ คุณผู้ชายผู้หญิงก็สามารถแบบว่าเล่นปลั๊กใครปลั๊กมันได้เลย นะจ๊ะ ทางส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจกเนี่ยทั้งแถบเลย เพราะว่าอันนี้เป็นโซนด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นกระจกเขียวตัดแสงให้ทั้งแถบ ตอนกลางวันก็คือแสงเข้าเต็มๆเลย ใครที่ไม่ชอบแสงก็เราฟรีม่านไปให้ด้วยนะคะ ก็คือไม่ต้องติดเพิ่มเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านปลายเตียงนะคะ ก็จะเป็น ชั้นวางทีวีแบบนี้ให้ก็คือ built-in ให้เพราะว่าด้านหลังก็จะเป็น walk in closet นะคะ สามารถนำทีวีมาวางตรงนี้ได้ประดับอะไรตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้คือคุณผู้หญิงจะต้องร้องกรี๊ดแน่ๆนะคะ เพราะว่ามีเป็นชั้นวาง ชั้นเครื่องสำอางโต๊ะเครื่องแป้งให้เนาะสามารถวางเครื่องสำอางได้ค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่ากว้างมากแล้วก็กระจกนะคะ ทั้งบานก็คือเต็มตัว ด้านนู้นก็มีกระจกอีกคือกระจกเยอะมากเนาะ แล้วก็เข้ามาด้านในอีกนะคะ ก็จะเป็น walk in closet อย่างที่ชนบอกไปนะคะ ก็จะเป็นอันนี้มีให้แขวนผ้าของคุณผู้หญิงของคุณผู้ชาย แล้วก็มีชั้นให้คือเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับห้องนี้มีชั้นบนอีกเห็นไหม ก็คือเก็บของได้เยอะมากนะคะ อันนี้ก็คือห้องนอนใหญ่ห้องแรกที่ทุกคนจะได้ไป คือได้ทั้งหมดนี้เลยพร้อมเข้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กกันก่อน ก็จะมีห้องนอนเล็กทั้งหมด 2 ห้องนะคะ ห้องแรกก็จะเป็นห้องนี้เลย ห้องนี้จะมีหน้าต่าง 1 แถบนะคะ ทางด้านหลังบ้าน กระจกเขียวตัดแสงเหมือนเดิม ฟรีม่านให้เหมือนเดิมนะคะ built-in ฟรีวอลเปเปอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีชั้นตรงนี้ให้นะคะ พร้อมเลยทุกคนพร้อมอยู่จริงๆ ห้องนี้ทำเป็นห้องเก็บของห้องนอนห้องพระทำเป็นห้องอะไรก็ได้นะคะ ใครที่สมาชิกในบ้านเยอะก็คือตรงนี้ก็เป็นห้องนอนได้อยู่ ค่ะ ไปแล้วก็ห้องนอนห้องสุดท้ายก็คือห้องนอนของเด็กน้อยนะคะ นี่น่ารักมากนะคะ น้องๆหนูๆต้องชอบแน่เลยเพราะว่าฟรีวอลเปเปอร์เนี่ยให้มันน่ารักมากเลยทุกคน นะคะ แล้วก็ห้องนี้ที่สำคัญก็จะมีกระจกให้2บาน นะ2แถบนะคะ ซึ่งด้านนี้ก็คือวิวดีมากก็คือมีต้นไม้ที่เราบอกไว้นะคะ ที่โครงการปลูกไว้ให้ คือมันเขียวมากแล้วก็แบบ ร่มรื่นเพิ่มความร่มรื่นให้กับบ้านมากๆนะคะ ขออนุญาตปิดนะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะว่าปิดแล้วเสียงด้านนอกก็คือหายไปเลย เมื่อกี้เปิดนี้แสดงว่ากระจกเนี้ยก็คือตัดเสียงได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็วิวห้องเนี้ยดีมากนะคะ เตียงตรงนี้ก็วางได้3ฟุตเลยสำหรับเตียงนอนนะคะ มีชั้นให้ด้วยก็สำหรับเก็บของเนาะวางคอมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ สวยงามมากสำหรับห้องนอนเล็ก ไป เราไปดูห้องสุดท้ายนะคะสำหรับชั้นบนก็จะเป็นห้องน้ำใหญ่ชั้นบนนะคะ ห้องน้ำใหญ่ชั้นบนอันนี้ก็เป็นโทนแบบเทาๆฟ้าๆนะคะ ลิงก์กับสีบ้านด้านหน้าที่จะเป็นสีฟ้าเทาเนาะก็คือสวยมากชนชอบห้องน้ำของโครงการเอมัสบ่อวินมากนะคะ เพราะว่ามันสวยมากดูแบบ modern มากนะคะ แล้วก็ ตรงนี้อ่างล้างหน้าของเคนซ่าเหมือนเดิมนะคะ สุขภัณฑ์สวยงามมากวางของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตรงนี้วางได้ถึงตรงนี้เลยตรงโถสุขภัณฑ์เลยนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะมีเป็น ช่องระบายอากาศให้ด้วยภายในห้องน้ำนะคะ ก็ลดกลิ่นอับภายในห้องน้ำไปได้ค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็แบ่งโซนแห้งโซนเปียกอย่างชัดเจนนะคะ อาบน้ำได้แบบสบายๆเลย พาลูกมาอาบน้ำด้านในก็ยังไหวนะคะ เพราะว่าห้องน้ำกว้างมาก ไปเราไปย้ำโปรโมชั่นกันชั้นล่างค่ะ ป่าลงไปก่อนเนาะ บันไดนี้นะคะก็มีความกว้างอยู่นะทุกคน เดินสวนกันได้สบายๆเลยนะคะ ชั้นล่างกันอีกทีนะคะสำหรับห้องโถงสวยงามมาก กระเบื้องนะคะ ลืมบอกเลยเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะคะสำหรับชั้นล่างมีความเงางามมาก แล้วก็เพิ่มความแบบว่าหรูหราให้กับบ้านได้มาก ๆเลยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือฟรีอย่างที่ชนบอกฟรี built-in ทั้งหลังเลยนะคะเฟอร์นิเจอร์ที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้ก็คือได้ไปหมดเลย แล้วก็ฟรีแอร์ให้ด้วย 2 ตัวนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฟรีค่าส่วนกลาง 2 ปีนะฟรีเทปูนหน้าบ้านหลังบ้านปูกระเบื้องให้ด้วยนะคะ ฟรีหลังคาโรงจอดรถ ฟรีถังสำรองน้ำนะคะ ก็คือฟรีเยอะมากสำหรับหลังนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถมาติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานขายเอมัสวิวนะคะ เวลา 9 นาฬิกาถึง 18นาฬิกา30 นาทีนะคะ ก็เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ หรือว่าจะทักเข้ามาสอบถามในเพจ Facebook ของ a m a t หรือว่าแอดไลน์นะคะ a m a t บอวินก็ได้นะคะ มีแอดมินพร้อมตอบตลอดเลยนะคะ แล้วก็ฝากบ้าน built-in หลังนี้ไว้ด้วยก็คือมันคุ้มมากๆเลยนะ อย่างที่ทุกคนเห็นฟรีม่านฟรี built-in เฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่างนะคะ ก็คือหิ้วกระเป๋าใบเดียวพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ยังไงใครที่สนใจติดต่อมาในเพจนะคะ วันนี้ชนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ